ณ ศรัทธาอุทยานไทย มาราชบุรีต้องไม่พลาดเช็คอินที่นี่กันสักครั้งนะครับ กับอุทยานเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทย และศรัทธาทางพุทธศาสนา บนพื้นที่กว่า 42 ไร่ครับ เมื่อเดินผ่านซุ้มประตูสีขาวขนาดใหญ่ จะได้เพลินกับส่วนจัดแสดงย้อนยุคหลายโซน ไม่ว่าจะเป็นประติมากรรมกษัตริย์ไทยผู้กอบกู้เอกราช ห้องจัดแสดงหุ่นบุคคลสำคัญ และพระอริยสงฆ์ที่สำคัญของประเทศไทยอุทยานพระพุทธรูปจำลองพุทธศิลป์3สมัย บ้านไทย4ภาค น้ำตกขนาดใหญ่ และยังเป็นจุดถ่ายรูปชิคๆ ขึ้นกล้อง มีการจัดธีมเก๋ๆเป็นประจำ เช่นเทศกาลประดับไฟ เทศกาลดอกไม้ เป็นต้นครับ ใครอยากได้รูปสวยเข้ากับสถานที่ยิ่งขึ้น ที่นี่ก็มีชุดไทยสวยๆให้เช่าเป็น prop ถ่ายรูปอีกด้วยนะครับ เคลียร์ตารางในวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วชวนกันไปชมหนังใหญ่ที่วัดขนอนกันนะครับ ไปดื่มด่ำกับการแสดงเชิดหนังใหญ่ มรดกทางวัฒนธรรมระดับชาติ ที่องค์การยูเนสโกให้การยอมรับ และแวะเติมความรู้เรื่องหนังใหญ่ ที่พิพิธภัณฑ์ภายในวัด ซึ่งอยู่ภายในเรือนไทยติดริมแม่น้ำแม่กลอง โดยจัดแสดงหนังใหญ่อายุกว่า 100 ปี ที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ส่วนใหญ่ครับเป็นตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์ แสดงเรื่องราวประวัติความเป็นมาของหนังใหญ่ และกรรมวิธีการแกะสลักตัวหนังใหญ่ ควรค่าจะเข้าไปศึกษามากๆเลยล่ะครับ ชวนชิมอาหารสตรีทฟู้ดอำเภอบ้านโป่ง มาลองของกินเด็ดๆโดนๆที่บ้านโป่งกันดูบ้างนะครับ บอกเลยว่าสตรีทฟู้ดที่นี่เนี่ยอร่อยไม่แพ้ใคร จัดไปครับ 5 ร้านแนะนำให้ตามไปเช็คอินกัน ร้านแรกครับ ร้านผัดไทยเตาถ่านเจ๊เชง หรือผัดไทยสี่แยกหัวแตก ร้านเล็กๆในซอยเจ้านี้เก่าแก่สืบทอดสูตรจากรุ่นแม่มามากกว่า 60 ปีเลยทีเดียว เอกลักษณ์คือยังคงใช้เตาถ่านในการผัดนะครับ ซึ่งทำให้อาหารเนี่ยมีกลิ่นหอมควันไฟแบบโบราณ ร้านขนมจีนผัดหมี่ป้าคิง ร้านเล็กๆที่เสียงร่ำลือกันปากต่อปาก ว่ามีเมนูหาทานยากปรุงด้วยสูตรโบราณของป้าคิง ที่เปิดร้านนี้มาร่วม 60 ปีแล้วล่ะครับ นอกจากนี้ยังมีเมนูขึ้นชื่ออีกหลายอย่าง เช่นขนมจีนซาวน้ำ แกงเขียวหวานและขนมหวานเย็นชื่นใจให้สั่งมาลองกินกันด้วยครับ ร้านส้มตำป้าหมึก ร้านอร่อยในซอยที่คนพื้นที่รู้จักกันดีครับมีเมนูอาหารอีสานหลากหลายเช่นส้มตำยำลาบต้มแซ่บรสชาตินี่จัดจ้านมากนะครับหรือจะสั่งมากินคู่กับข้าวมันก็ถือว่าเด็ดเลยหากินได้ยากตามร้านส้มตำทั่วไปไม่อยากให้พลาดเลยล่ะครับซาลาเปาเจ๊เล็กของอร่อยที่คนบ้านโป่งแนะนำอีกเช่นกันครับเป็นซาลาเปาสูตรตกทอดมากว่า50ปีลูกในขนาดกำลังดีเชียวมีให้เลือกทั้งไส้หวานไส้หมูโดยเฉพาะไส้หมูผัดซีอิ๊วหวานๆเค็มๆรวมทั้งไข่แดงและกุนเชียงกัดผ่านแป้งนุ่มๆเข้าไป แค่คิดก็หิวแล้วนะครับ เย็นตาโฟเจ๊หมวยร้านนี้เปิดขายมานานหลายสิบปีแล้วครับเมนูเด็ดก็ตามชื่อร้านเลยคือเย็นตาโฟลูกชิ้นปลาที่นี่เขาทำเองนะซึ่งทำเองสดๆทุกวันไม่มีกลิ่นคาวจ้ะเนื้อนุ่มเหนียวเคี้ยวอร่อยรสชาติเข้มข้นเรียกว่าอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยจ้า กิจกรรมอาบป่าและแคมปิ้งพาตัวเองออกจากเมืองสู่ธรรมชาติอย่างแท้จริงด้วยกิจกรรมใกล้ชิดธรรมชาติสุดๆอย่างการอาบป่าศาสตร์บำบัดชนิดหนึ่งที่เริ่มต้นมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับพร้อมเปิดสัมผัสทั้ง5ใช้สมาธิอยู่กับตัวเองจนรู้สึกถึงพลังของธรรมชาติชัดเจนกว่าที่เคยได้สูดหายใจเข้าลึกๆรับกลิ่นเฉพาะตัวของป่ารับรองว่าจะช่วยผ่อนคลายหายเครียดไปเยอะเลยล่ะครับ และกิจกรรมที่ควบคู่กับการอาบป่าได้อย่างลงตัวก็คือการกางเต็นท์แคมปิ้งเลยขอแนะนำจุดกางเต็นท์น่าสนใจนะครับมหาดไทยธาราโฮมสเตย์ลานกางเต็นท์อยู่ติดริมอ่างเก็บน้ำท่าเคยอำเภอบ้านคาครับความงามสะกดสายตาอยู่ที่ความลงตัวระหว่างทิวขุนเขาตะนาวศรีที่เป็น background ภูผาป่าสนหรือภูผาแคมป์ครับจุดกางเต็นท์ติดริมอ่างเก็บน้ำท่าเคยกลางอ้อมกอดขุนเขาตะนาวศรีภูธาราสวนผึ้งที่นี่เป็นจุดกางเต็นท์ริมลำธารที่ชิลมากใครจัดของเสร็จก็เปลี่ยนชุดมานั่งแช่นั่งฟินกันต่อได้เลยเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่มาราชบุรีแล้วต้องไม่พลาดมาเติมความสุขกันสักครั้งนะครับ เส้นทางท่องเที่ยววิถีคลองวิถีไทยตามรอยเสด็จคลองดำเนินสะดวก วันหยุดไม่ต้องเที่ยวไกลก็ได้ความรู้และความชิลพร้อมกันนะครับเพียงมาเยือนอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีกับเส้นทางตามรอยเสด็จประพาสต้นรัชกาลที่ 5 จะพาไปรู้จักอำเภอนี้ให้ลึกซึ้งไม่ว่าจะเป็นตลาดน้ำดำเนินสะดวกแหล่งท่องเที่ยวสุดคลาสสิกที่คนรู้จักไปทั่วโลกมาเดินมาชมมาชิมมาช็อปผักผลไม้ขนมของฝากของกินเด็ดๆเช่นข้าวต้มแห้งก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยจั๊บข้าวหมูแดงหมูกรอบใกล้ๆกันยังมีตลาดน้ำเหล่าตักลักหรือเรียกอีกชื่อว่าตลาดน้ำปากคลองลัดพลี ตลาดนี้มีไฮไลท์เด็ดอยู่ที่บรรยากาศร้านกาแฟโบราณริมน้ำนะครับก๋วยเตี๋ยวขึ้นชื่อ แกลเลอรี่ศิลปะ และพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นให้มาเดินเล่นกันด้วย จากนั้นก็เปลี่ยนบรรยากาศมาลงเรือ นั่งเรือเล่นชมบรรยากาศคลองดำเนินสะดวกอย่างใกล้ชิด และแวะเที่ยวบ้านเจ๊กฮวดมหาดเล็ก บ้านไม้เก่าแก่ริมคลองดำเนินสะดวกกันนะครับ ที่วันหนึ่งได้มีโอกาสรับเสด็จรัชกาลที่ 5 แล้วเด็กชายฮวดที่ยกสำรับอาหารมาทูลเกล้าถวาย เกิดจำพระองค์ได้จากภาพที่ตั้งบูชาไว้ จึงเป็นที่พอพระทัย และได้ทรงพระราชทานยศเป็นเจ๊กฮวดมหาดเล็ก พร้อมกับป้ายชื่อเล่าฮวดเสงที่ยังอยู่จนทุกวันนี้ ภายในบ้านจัดแสดงพระรูปรัชกาลที่ 5 ประวัติเจ๊กฮวด รวมทั้งเมนูอาหารที่รับเสด็จในคราวนั้นด้วยนะครับ จากนั้นมาแวะวัดโชติทายการาม วัดเก่าแก่ติดคลองดำเนินสะดวก ที่เมื่อครั้งรัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสต้นโดยทางเรือ ได้ส่งให้นำเรือพระที่นั่งเทียบหน้าวัด ทรงประทับบนศาลาเพื่อเสวยพระกรยาหาร นอกจากนี้ภายในวัดยังประดิษฐานหลวงพ่อลพบุรีราเมศ พระพุทธรูปศิลาแลงปางมารวิชัย อายุกว่า 400 ปีเลยล่ะครับ ที่หลวงพ่อเชยอดีตเจ้าอาวาส อัญเชิญมาประดิษฐานจากจังหวัดลพบุรี จนเป็นที่เลื่อมใสมาจนปัจจุบันครับ ปิดท้ายที่สวนเกษตรแม่ทองหยิบ ที่นี่มีกิจกรรมรื่นรมให้ทำหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นพายเรือใต้เงาไม้ในสวน เก็บผักผลไม้ในสวน ขึ้นจากเรือมาก็ยังมีกิจกรรมทำขนมไทย แกะสลักผลไม้ รวมทั้งชิมมะพร้าวน้ำหอมสุดชื่นใจด้วยครับ เขาทะลุมิติ หรือถ้ำเขาทะลุ ที่นี่น่าจะถูกใจคนชอบผจญภัยนะครับ รวมถึงคนที่มองหาจุดชมวิวแปลกใหม่ในราชบุรี ทางเดินขึ้นจะผ่านป่าโปร่งสองข้างทาง เป็นลักษณะทางเดินเท้าที่อาจจะต้องลุยต้นไม้ใบหญ้า และหินเล็กๆที่สไลด์ได้ไปตลอดทาง แต่สามารถเกาะเชือกที่ชาวบ้านโยงตามทางไว้ไต่ไปเรื่อยๆ เมื่อขึ้นไปถึงจะพบกับความอัศจรรย์ของธรรมชาตินะครับ ที่เป็นลักษณะช่องเขาทะลุเหมือนโค้งประตูขนาดยักษ์และเมื่อหันกลับมาจะมองเห็นวิวสุดสายตาของพื้นที่เกษตรเบื้องล่าง ยิ่งถ้ามาช่วงเย็นๆนะครับ จะได้ชมพระอาทิตย์กำลังลับฟ้าอย่างสวยงามจากบนนี้ด้วย